โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางโพก็จะกลับมาโพอยู่บางไทรก็จะกลับมาโพ อยู่บางซื่อจะกลับมาโพอยู่บางสั้นจะกลับมาโพ อ้าว อยู่บางกลางก็จะกลับมาโพอยู่บางโพก็จะกลับมาโพ อยู่บางอ้อจะกลับมาโพอยู่บางพลีก็จะกลับมาโพ โอ้ ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องหมาไอ้น้องแดนเซอร์ น้องหมา เอาเสมือนเนี่ยนะพี่ก็เลยเคลิ้มมาสิ สำหรับน้องๆนะคะแดนเซอร์บ้านหนาวนะคะถูกถูกใจก็เรียกใช้ได้เลยงานทุกงานเลยนะคะ อ้าว ยายแหลมและอีตอนสาวๆผิวขาวมาความทรงใจ ฉันจะเล่าความย้อนไปอายุแกได้ไว้ปิ้งพอดีอ้าวก็ชุนต้องลำองเยือนรายชัดเขาเรียงรายงานไปดูของดี ลมหนาวก็พัดในยามราตรียายแหลมโสพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกโซ่ทนทำเก็บงำมาหลายปีเอ้าทุกคืนก็มายืนละเลงไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีๆ อยากย้ายสายเอวก็มีสายที่ขวาทีละคืนละกี่สตางค์เอ้า ซื้อมาซื้อมา1 2 3ไม่ได้กระแตเหมือนแม่เลยกระแตด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ซะแล้ว Are you ready? Sure. เอ้ย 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 โอ้โห แม่มีสะกิด แม่นะเนี่ย พี่ขาขอปอกคออันหนึ่งค่ะพี่ หมดเรี่ยวแรงเฝ้าหลังในโลกคอยนั่งกับพัดเพียวใจ เป็นนาทีที่ต้องใช้กายโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ เมื่อดัดแปลงและแจ๋วแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่สตาร์ไนท์บาซ่าที่เดิมนะคะที่นี่เลยเอ้า มันมาใหม่นะมันมาใหม่ เอ้าเอ้า เต้นเป็นไหมลูก น่ารักมากเลยกี่เดือนแล้วคะ มันมีลูกแต่เด็กแล้วนะเราเนี่ยฮะ เชื่อเชื่อบันนี้เลยนะแกเรา ผมยาวสีขาวเขาจาง ต้องหมดเรี่ยวแรงเฝ้าเรามีลูกคอยนั่งกับพัดเวียวใจ เป็นนาทีที่ต้องใช้กายโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดับแรงแจ้วว่าสาใจถ้าจะดูก็ไปที่ไหนคะ มันค่ายใครบอกว่าท่านี้สตาร์นะคะสตาร์ไลท์บาซ่านะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรายังสนุกกันต่อนะคะ